เรามัดวันนี้มาทำอะไรลูก วันนี้เรามาทำอะไรครับ มาหาหมอ นี่เรามัดดูนี่ดูดิ ฮะ อ่ะนี่เร็ว เดี๋ยวเรามัดมาฉีดยาครับวันนี้ ใช่ไหม ใช่ไหมลูกเรามัด นี่ เรามัดนี่เรามัดนั่งดูวิวเหรอลูก นี่ โอ้โหเรามัดดูวิวนะครับ มาดูวิว มาทำอะไรครับ วันนี้มาทำอะไรครับ วันนี้มาทำอะไรครับเรายิ้มก่อนถ่ายรูปให้พี่ส้มละเร็ว ถ่ายรูปพี่ส้มละเร็ว โอ้โห วันนี้มาทำอะไรครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับ ครับ อ้าว มาทำอะไรครับ วันนี้มาทำอะไรครับ มาฉีดยาเหรอครับ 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 คนมาฉีดยาแล้วเราไม่ไปยุ่งกับเขาเนาะ เราอยู่ไกลๆเขาฉีดกันไปก่อนแล้วฉีดทีหลังเลย นะครับนะ นั่นดูวิวดูวิว โอ้โหเรามัดดูวิวนะครับ ดูท่านั่งซะก่อน เป็นไงครับ ระมัด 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 นั่นนั่นนะ <laughs>